ม่อนแจ่มรอบที่ 3 จะแจ่มอยู่ไหมในปี 2020 เรียกประกันเรียกประกัน เหมือนแบกไม่ค่อยอยู่ด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ม่อนแจ่มนะครับในปี 2020 แห่งนี้ ครั้งที่ 3 เราอยากจะรู้ว่ามันน่าสนใจไหม
มีอะไรเพิ่มขึ้นมั่งจากเดิม
ตอนนี้เรากำลังจะหาที่พักนะครับบอกเลยว่าหาที่พักในวันหยุดแสนลำบากเหลือเกิน คุณเคยสงสัยไหมว่าการหาที่พักในวันหยุดแบบนี้คุณต้องหากี่ที่พักถึงจะได้ที่นอน
โอ้นี่10ที่พักแล้วยังไม่ได้ที่นอนเลย
โอ้ยากมากหัวหน้าทริปฮะกำลังเครียดกับที่พักอยู่นะครับ ลงไปที่ไหนก็เต็มหมดเลย
เมาแล้วเนี่ย เออ
โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขาหาที่พักกันก่อนนะครับมาดูพร้อมกันนะว่าเราจะได้ที่พักที่ไหน
โอเค
ว่างไหม
เต็ม
อ๋อมีใกล้ๆใช่ไหม เต็มเหมือนกันใช่ป่ะโอเค เอามา
แล้วนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ที่พักกี่โมงกันนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงภูวิมานแล้วมีชาวบ้านเขาบอกว่าแนะนำให้มาที่นี่
ข้างบน
แล้วที่นี่น่าจะว่างแล้วก็ราคาไม่แพงมากแล้ววิวสวย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ภูวิมานจะว่างไหมแล้ววิวจะถูกใจเพื่อนๆกันไหมทุกคนในที่สุดเราก็มีที่ซุกหัวนอนแล้วนะครับ โอ้โห ดีมากดีมากเขาใจดีมากๆเห็นว่าเราจะมาทำรีวิวเนี่ยเขาก็แถมหมูกระทะแถมอะไรให้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันดีกว่า อันนี้ชื่อว่าอะไรนะพี่
ม่อนวิวงามอ่ะ
ไม่ใช่คนละที่
ภู
ภูอะไรนะ
อะไรวะ
ภูวิมาน โอเคโคตรดีอ่ะนี่อันนี้คือที่พักของเราเป็นโดมแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นที่นอนที่เขามีปกติเนาะแต่ของเรามากัน4คนก็ต้องเสริมด้านนี้ นี่เสริมด้านนี้เขาก็คิดค่าเสริมเนี่ยชุดละ300นะถือว่าถูกมากๆนะชุดละ300ชุดหนึ่งนอนได้2คนก็แค่คนละ150ทุกคนตอนนี้หมูกระทะเราก็สุกแล้วนะครับใครที่มาภาคเหนือเนี่ยเราบอกทุกคลิปแหละว่าแบบ ต้องกินหมูกระทะให้ได้เนาะเพราะมันร้อนๆอากาศเนี่ยหนาวมากๆตอนนี้อากาศถือว่าดีมากเลยพูดมากเพื่อนผมเมื่อยละ อันที่บอกไปชุดละ490เป็นของทางที่พักเขาเลย แล้วที่เนี่ยเขาบอกว่าตอนเช้าๆเนี่ยอาจจะได้เห็นหมอกด้วย เพราะตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรทิวเขาลึกลงไปอ่ะ พรุ่งนี้เช้า เอาวะ ไม่เคยเจอหมอกเลยไปภาคเหนือที่ไรก็ไม่เคยเจอในวันนี้จะมีหมอกหรือเปล่าต้องมาลุ้นกัน ดูเพื่อนผมดีกว่า
ได้ได้
นี่เพื่อนผม เป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ดีครับบรรยากาศดีโอเคเลย เย็นสบาย
เย็นสบาย
ใช่
กินสักชิ้นให้เขาดูหน่อยดี
เออเหรอ
เอาปูอัดไป
มา
อร่อยไหม
รวมแล้ว
ที่เด็ด
ที่เด็ดเลยนะ
พูดเลยด้วยบรรยากาศด้วยอะไรหลายๆอย่าง มันประจวบเหมาะกันพอดี
อันนี้คือความใฝ่ฝันความใฝ่ฝันมาก
ความใฝ่ฝัน
ที่อยากมากินหมูกระทะแบบอากาศเย็นๆ
สงสัยว่าทำไมแบบขึ้นภูทับเบิกขึ้นเขาค้อขึ้นแบบยอดดอยเลยทำไมต้องกินหมูกระทะวันนี้เข้าใจละเพราะว่าด้วยมันร้อนและอากาศเย็นมันเลยแบบประจวบเหมาะลงตัวกันพอดี เป็นอะไรที่ฟินสุดละ
ว้าวเป็นไง
ประมาณนั้น
โอ้ย
แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ยที่พักชื่อว่า
ภูวิมาน
อ่า
สวัสดีเช้าวันที่2ในม่อนแจ่มนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่
ค่ะ ตลาดม่อนแจ่ม
ตลาดม่อนแจ่มนะ อยู่ในตัวม่อนแจ่มเลย
ใช่
ไม่ใช่ม่อนอื่นนะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ที่พักเนี่ยตอนเช้าๆเขามีอาหารเช้าให้กิน
อ่า
มีโอวัลตินให้กิน
มีไข่ต้มมีข้าวต้ม
แล้ววิวดีมาก มันจะเป็นกินแบบว่ากินริมระเบียง
ใช่ อ่ะ
อะไรประมาณนั้น ตอนนี้เราอยู่ในตลาดม่อนแจ่มแล้วเดี๋ยวเรามาซื้อของกันแล้วก็จะขึ้นไปเล่นฟอร์มูล่าม้ง
เลย
แล้วก็จะไปดูสวนดอกไม้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาอะโวคาโด
อ๋อ
แล้วก็พวกแบบเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่อะ ต้องชิมซะหน่อยนะ
เออ เปรี้ยวๆหวานๆดิ
แล้วคือถ้ากินที่เนี่ยคือ50 บาทอ่ะมันได้คล้ายๆกับวิตามินเต็มเลยนะคือเขาให้
อืม
สตรอเบอรี่เต็มแก้วแล้วเขาก็ใส่เต็มแก้วจริงๆอ่ะไม่ได้แบบเอาออกเลยอ่ะแล้วปั่นเต็มๆอย่างนั้นเลย
อืม เออ
อะโวคาโดอะโวคาโดอ่ะได้ลูกครึ่ง
โห สุดยอด
เยอะมาก
บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา บ่มีโฮงหนังโฮงนวดขับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสัตว์ผัดน้ำมัน
อันนี้มีของลุงหมดเลยใช่ไหม
ของผมเองทั้งหมดเลยครับ
กี่เพลงอ่ะลุง
เขียน 62ครับ
เมื่อกี้เพลงลุงป่ะที่เล่น
นี่สักครู่เป็นเพลงของครูผมของอาจารย์ผมของ
อ๋อ
หนูเคยได้ยินใน
ครูจรัญมโนเพชร ใน YouTube มีครับ
YouTube ฟังอยู่
ชื่อเพลงว่าบ้านบนดอย อันนี้เป็นอัลบั้มที่ผมเขียนเองทั้งหมดเพลงบ้านบนดอยเป็นเพลงของครูจรัญมโนเพชรเป็น
อ๋อ
อืม
อาจารย์ผม
อืมแสนมโนเพชรโอเคครับ
ครับจรัญมโนเพชรคนที่ร้องเพลงพี่สาวครับอะไรพวกนั้น
โอเค 62เพลงเลยนะ แต่
อันนี้ผมบันทึก
อืม
ละร้อย
เสียงในห้องอัดครับอัดห้องเดียวกับมารีหัวหน้ามา
ครับ
อัดที่บางใหญ่น้ำปรุงอย่างดี แต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ
ก็เจอคุณพี่เขาหรือว่าคุณลุงนี่แหละ
อืม อืม
นะเล่นดนตรีให้เราฟังอยู่แล้วสะดุดหูมากๆเราก็เลยอุดหนุน อัลบั้มเขานะครับ ฟ้าให้รางวัลคนที่สู้เสมอ โอ้โหสุดยอดโอเคพอเราเข้ามาถึงในสวนดอกไม้ของม่อนแจ่มเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีสวนแยกไปอีกนะที่เป็นแบบเสียตังค์นะครับอีก2สวนไร่ดอกลมหนาวอันนี้ก็เสียผู้ใหญ่30 บาทเด็ก10 บาทแล้วก็จะมีไร่สตรอเบอรี่ด้านนู้นเนาะ ผู้ใหญ่20เด็ก10 บาท เราอยู่ในสวนดอกไม้ในม่อนแจ่มเนาะที่ชื่อว่าไร่ดอกลมหนาวพอเข้ามาปุ๊บแม่งใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่แล้วก็ลึกลงไปอีกคือถ้ามองข้างนอกอ่ะอาจจะเห็นว่ามันเล็กๆแล้วดอกไม้เยอะมาก
สวยมากอะมีหลายสีไม่ใช่มีแค่แบบม่วงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีน้อยๆอะเข้ามาคือแบบเยอะมากแล้วยาวไปยันนู่นอ่ะ
อืม ใช่ใช่ข้าง
30 บาทคือถ่ายรูป100รูป1,000รูป10,000รูปแสนรูปเลย
นี่ ไอ้ข้างหลังไหมไอ้ม่วงๆเนี่ย นั่นคือยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะในไร่นี้แล้ว 30 บาทเองคุ้มมาก
อืม สวยมาก
โอเค เดี๋ยวเราเอาอินเสิร์ตในไร่นี้แบบสวยๆมาให้ดูกันดีกว่า
ใช่
จัดป้าย ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นฟอร์มูล่าม้งกันนะ นั่งหน้าเลยอยู่กับคนขับนะครับ ที่นี่น่ากลัวไหม
ก็ไม่น่ากลัวครับ เล่นแบบ สนุกสนุก
อ๋อ คือในฟอร์มูล่าม้งที่เนี่ยเสียคนละ50 บาทหรือว่าคันละ100นะ
ปล่อยลงทางที่เราขึ้นมานี่เลย
อ๋อ น่าจะมันมาก ขับยากป่ะ
ไม่ยากครับ เล่นง่ายครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ไปเลยพี่บ๊ายบาย
เอาแล้ว ไอ้เหี้ยโคตรสั่นเลยโคตรสั่นเลยเหมือนแบกไม่ค่อยอยู่ด้วยนะ
ดูข้างหลังนะคะ
ด้านหน้าชนแล้วด้านหน้าชน นี่ชนกันอยู่ชนกันอยู่
เรียกประกันเรียกประกัน
ต้องเรียกประกันแล้วเขาบอกเรียกประกันหน่อยชน ได้ไหมพี่ลงก่อนลงก่อน
ช่วยมัน เออ
โอเคครับ โอ้โห ชนกันหนักด้านนู้นก็ชนไปแล้ว
หนูไม่ได้ชนนะหนูหลบพี่
อ๋อหลบอ๋อโอเคครับ
โอ้ยเหนื่อยว่ะไป
ลุย
ไปเลยซิ่ง
เนี่ยทางเนี้ยทุกคนทางนี้แหละมันจะเร็วมากเดี๋ยว
ไปปล่อยเลย
ปล่อยเลยเหรอ
ช้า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 
เข้าก่อนนะครับผม
โอ้ยตายเซเซ
เข้าก่อนนะครับโอ้ย แม่งโคตรชาเลย เป็นไงพี่ เป็นไง
ช็อกอยู่ นั่งเกรงไปจ้า
โอ้ โห โคตรเหนื่อย โอ้แต่มัน
มันดีถ้าไม่ดึงเบรกเลยอ่ะปล่อยลงมาอย่างเดียวคงมันน่าดู
ตูดคงชาน่าดูอ่ะ
คือไขมันก็เอื้อมาก
โอ้ย
ตอนแรกก็ยังได้อยู่นะ
คือตอนที่มันลงมาตอนสุดท้ายอ่ะ
อืม
ตอนที่แบบเป็นเนินสุดท้ายที่แม่งแบบโอ้โห มันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มาก
มันสั่นแล้วมันมีหินเยอะแล้วมันเป็นเนินแบบชันๆเลย แต่ดีกว่าครั้งที่แล้วนะถือว่าขับดีนะไม่ชนเลย
ใช่ ใช่แต่มีคนละชวนแล้ว
ถือว่าขับดีถือว่าขับดี ในทริปนี้ม่อนแจ่ม2 วัน 1 คืนก็ต้องจบเพียงเท่านี้แหละทุกคน
โอเค
เนาะเดี๋ยวจะไปไหนต่อเดี๋ยวมาดูกันโอเคสวัสดีครับ
บ๊ายบาย